คนละตำบล
ได้ไหมคะ ถามแล้ว
ลำไย
โอ้ยเบื่อไปเนาะ
ที่11แล้วนะคะ แต่คุกกี้นี่ เคยทำไหมเคยทำแต่ว่าไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องเหมือนเค้ก นะคะ แต่เค้กอะทำทุกวันมีออเดอร์มาทุกวันนะคะ แล้วก็มีหน้าร้านทุกวันตัวเนี้ยขายดีมาก คุก
ลำไยไปเตรียมเนื้อลำไยมาเร็ว
นี้นะคะคุณ
ไข่ยังไม่ปอกเลย
อันนี้ฉันไม่เอาไปขายนะพวกเธอทำกินเอง
อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
เร็วๆอุ้มเร็วๆจักเรื่องอย่างเนี้ย
เร็วเร็วเดี๋ยว
ทำคุกกี้อย่างมีความสุขนะคะเรา ฝ่ายผลิตฝ่าย
รับรองอร่อยมากเลยค่ะ
ดูหุ่นก็รู้
ไปเลยไปเลย
สวยค่ะสวย
วานิลาอุ้มวานิลา
ใส่สามอะไรวะ
ใส่สาม
ถูกว่าล่ะถูกสูตรเขาว่าล่ะ
ถูกค่ะถูกค่ะพอ
แต่เราไม่ได้ใส่มือไม่ได้ใส่ถุงมือเนาะ ใส่หน้ากากไม่เป็นไร ล้างมือเลยได้ว่าไง โรงงานผลิตคุกกี้ของเรานะคะ YT คุกกี้นะคะ ไอ้อุ้มเธอมาทำตัว T ตัว Y ตัว L ด้วย ตัว Y T L ให้หน่อย เป็น
ให้มันเป็น
ต้นแบบหน่อย
อันนี้มันผักขมมันใหญ่มันก็เลยไม่ไปกิน
เด้เป็นแต่คือเด้คือบอกเลย นี่นะคะ อบแล้วนะคะคุกกี้ T L Y
อุ้ยมัน
Y T L คุกกี้ Y T L คุกกี้นะคะ อันนี้ขั้นตอนการอบแล้ว ของลำไยกับ
ทุเรียน
ทุเรียนแล้วก็
แล้วก็
ลำไยทุเรียนแล้วก็อะไรนะผักขม
ผักขมค่ะไม่ใช่
ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก
วัสดุ องค์ประกอบต่างๆนะที่ส่วนผสมต่างๆของการทำคุกกี้ ผักขี้เหล็กแล้วก็วิธีทำนะสูตรแรกนะครับวันนี้โอเคไหมครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับการเก็บภาพของเราในวันนี้นะครับ จะเป็นประวัติศาสตร์นะฮะ ว่าเขานี่คือกลุ่มเริ่มแรกที่เราจะมาเริ่มต้นทำคุกกี้นะครับโอเคไหมฮะ โอเคนะครับจะลิขสิทธิ์แล้วนะครับโอเคต่อไปนะฮะสอนเลยเนาะโอเคไม่นานเชิญนะครับ
ค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะครูนางจะขอเริ่มต้นในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทำคุกกี้วันนี้นะคะ สิ่งแรกที่เราจะมีเนาะก็ต้องมีไข่ไข่ก็ต้องเป็นไข่เบอร์2นะคะ
เบอร์สองนะคะ
เบอร์2 CP
เท่านั้น
ถ้าไม่ใช่ ใช่เบอร์1ก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเบอร์1มันก็จะใช้แค่ใบเดียว ถ้าเบอร์3ก็จะใช้3ใบถ้าเบอร์2ก็ใช้2ใบ
มียี่ห้อ CP
อ่ะ CP ก็ได้หรือว่าเบทาโกก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำในการทำเบเกอรี่พวกเบเกอรี่ไม่แนะนำให้เอาไข่ ที่ไม่ใช่มาจากฟาร์มหนึ่งมันจะเกี่ยวข้องในเรื่องของสีของไข่มันจะ